สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพศรี Channel คือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพศรีก็ได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พี่น้องชมพี่น้องพิจารณาเป็นแนวทางงวดประจำวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์เนาะจ้าพี่น้องเนาะก่อนจะไปรับชมรับฟังยายไพศรีก็ฝากกดติดตามกดถูกใจยายไพศรีนำเด้อจ้าพี่น้องแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะจ้ายามยายไพศรีลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้าพี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพศรีก็คอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะจ้าพี่น้องผู้ใดมีเลขเด็ดเลข ดังหรือว่าเลขมักอยากจะบอกยายไพศรีก็คอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะจ้าพี่น้องเนาะ ไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยเนาะจ้า แนวทางอาจารย์ท่านนี้เพิ่นบอกว่าคนสุรินทร์ว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเลขคนสุรินทร์เนาะจ้าพี่น้องหนึ่งกุมภาว่าซั่นเด่นสามกับแปดว่าซั่นเนาะจ้าพี่น้องเพิ่นก็ให้มาแปดสาม แปดสี่ สามห้า สามหกว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าสามตัวเพิ่นก็มีห้า แปดสาม หกสามสี่ แปดแปดศูนย์ สองสามเก้าว่าซั่นจ้าจากแนวทางหวยคนสุรินทร์ว่าซั่นเนาะจ้าพี่น้องเนาะผู้ใดติดตามผลงานของเพิ่นอยู่กับแคปหน้าจอเป็นแนวทางได้เลยจ้าผู้เหลือบ่ไทยพร้อมเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้รางวัลที่หนึ่งสรุปบนล่างว่าซั่นจ้าจากแนวทางของชายกรูเนาะจ้าพี่น้องเนาะชายกูเพิ่นให้มาเนาะจ้าพี่น้องคันบ่ชัดแคปหน้าจอไปเป็นแนวทางขยายเบิ่งเด้อจ้าพี่น้องเนาะ เพิ่นให้มาจ้าเพิ่นบอกว่าเด่นที่สุดเอาสามตัวเพิ่นเลยเนาะจ้าสองชุดเพิ่นจับมาให้แล้วเจ็ดสี่สี่ เจ็ดห้าหนึ่ง เก้าสองสาม เก้าเก้าสี่ เจ็ดสองสี่ ห้าศูนย์ห้าสี่ว่าซั่นจ้าพี่น้องสองตัวบนล่างสี่สี่ สี่สาม สองสาม สองสี่ แปดสี่ ศูนย์แปด ศูนย์สาม หนึ่งสามกัน เก้าสี่เนาะจ้าพี่น้องจากแนวทางของชายกรูเนาะจ้าพี่น้องผู้ใดติดตามผลงานของเพิ่นอยู่กะแคปหน้าจอเป็นแนวทางใดเนาะจ้าพี่น้องจ้าคันยายไพศรีอ่านตัวเลขผิดหรือว่าเว้าอีหยังบ่ถูกอกถูกใจยายไพศรีก็ขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องหลายๆเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านต่อไปเลยจ้าอันนี้ เด่นสิบหน่วย เลขเพชรบูรณ์ว่าซั่นจ้าพี่น้องเอาสิบหน่วยบนก่อนเนาะจ้าพี่น้องสิบหน่วยบนเพิ่นให้มาเนาะจ้าหนึ่งสองห้าเก้า มาตัวใดตัวหนึ่งบ่สิบกับหน่วยข้างเทิงว่าซั่นจ้าพี่น้องเบิ่งสิบหน่วยแล้วมาเบิ่งเด่นบนเนาะจ้าพี่น้องเด่นบนว่าซั่นเก้าสามสี่ห้าหกมาตัวใดตัวหนึ่งเด่นข้างเทิงเลขเพชรบูรณ์ว่าซั่นเนาะจ้าพี่น้องผู้ใดติดตามผลงานแนวทางของเพชรเลขเพชรบูรณ์แคปหน้าจอเป็นแนวทางได้เลยจ้า ต่อไปเลยจ้า แม่หมอวีนัทคัดเน้นๆแข็งๆพี่น้องจ้าเอามาให้เบิงบนเป็นบนเทิงเป็นเทิงลางเป็นลางเนาะจ้าพี่น้อง แนวทางชุดพิเศษสามตัวบนตรงโตดเนาะจ้าพี่น้อง สามตัวก่อนเนาะจ้า สองสี่หก สองสี่หนึ่งสองสี่ศูนย์เก้าสี่หกเก้าสี่หนึ่งสองหกห้าว่าสันจ้าสองตัวเทิงแน่นๆสี่หกสี่หนึ่งสี่ศูนย์และหกห้าจ้าพี่น้องข้างล่างเนาะจ้าศูนย์สามศูนย์หกสี่ศูนย์และสี่เก้าอย่าลืมเลขกลับด้วยเด้อว่าสันจ้าเพิ่นว่าจากแนวทางของแม่หมอวีนัทเนาะจ้าพี่น้องก็พิจารณาเป็นแนวทางใดผู้ใดติดตามผลงานของแม่หมอวีนัทแคปหน้าจอเป็นแนวทางไปเพิ่นเฮ็ดแนวทางชุดพิเศษมาให้เนาะจ้าพี่น้องเนาะชุดเต็มเพิ่นก็ตัดมาให้เรียบร้อยแต่อันนี้น่าจะคัดเน้นๆออกมาให้เนาะจ้าพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของเพิ่นเนาะจ้าน่ะที่เป็นลายมือของแอดวิรัตเนาะจ้าพี่น้องยายไพศรีเริ่มจำชื่อเพิ่นได้แล้วเนาะจ้าพี่น้องเนาะเพิ่นให้มาจ้าสองตัวล่างตรงๆว่าซั่นจ้างวดที่แล้วเข้าเก้าสองมาเบิ่งต่อจ้างวดนี้เพิ่นให้มามีเจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหนึ่ง แปดสี่ แปดห้า แปดหนึ่งมักตัวใดกระจวดจาดฟาดบึมได้เลยเนาะจ้าจากแนวทางของ แอดวิรัตว่าซั่นจ้าเพิ่นว่ายายไพศรีถ้าจำชื่อเพิ่นบ่ผิดเนาะจ้าพี่น้องเนาะก็สิพยายามจำชื่อเพิ่นเนาะจ้า ต่อไปเลยจ้าอันนี้เพิ่นบอกว่าสามตัวชุดเต็มของตีเล็กว่าซั่นจ้าพี่น้องจ้ามาเบิ่งเพิ่นบ่เคยจับสามจุดชุดเต็มมาให้เนาะจ้าพี่น้องสามตัวข้างเทิงว่าซั่น เก้าห้าสาม เก้าสี่สาม เก้าหกสาม เก้าเจ็ดสามหลักร้อยคือเก่าว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าสองตัวเต็มก็ห้าสาม สี่สาม หกสามและเจ็ดสามหลักหน่วยข้างเทิงคือสามพี่น้องจ้าอย่าลืมสามสามเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้แอดปูว่าซั่นจ้าพี่น้องแอดปูว่าซั่นชุดเต็มแอดปูเนาะจ้าล่างตรงๆว่าซั่นจ้าสี่สาม สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสี่ เก้าเก้า เก้าสาม เก้าเจ็ด เก้าแปดและเก้าเก้าจ้าพี่น้องชุดตัด ชุดตัดเพิ่นให้มาลางเด่นเก่าตัวเดียวเนาะจ้ะเก้าศูนย์ เก้าสี่และเก้าเก้าจวดจาดฟาดบึ้มหลักสิบหลักหน่วยให้มาพร้อมจากแนวทางของแอดปูเนาะจ้ะพี่น้องผู้ใดติดตามผลงานของแอดปูอยู่แคปหน้าจอเป็นแนวทางใดเลยเนาะจ้ะอันนี้น่าจะเป็นสามคู่ของแอดปูที่ เพิ่นถามมาเนาะจ้ะพี่น้องอาจสิเป็นเพิ่นเฮ็ดมาแบบนี้เพิ่นอาจจะบ่เป็นตัวหนังสือก็ได้เนาะจ้ะพี่น้องจากแนวทางของแอดปูคือกันเนาะจ้ะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าขนมปักกิ่งจ้าพี่น้องผู้ใดรอจวดจาดแคปหน้าจอเป็นแนวทางได้เลยจ้าขนมปักกิ่งเด่นว่าซั่นจ้าเด่นแปดว่าซั่นล่องเก้าเนาะจ้าพี่น้องสองตัวบนล่างว่าซั่นจ้าพี่น้องแปดหนึ่ง แปดสอง แปดสาม แปดสี่ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสามและเก้าสี่จ้าสามตัวถึงหกแปดหนึ่ง หกแปดสอง หกแปดสาม หกแปดสี่ สี่แปดหนึ่ง สี่แปดสอง สี่แปดสาม สี่แปดสี่ หกเก้าหนึ่ง หกเก้าสอง หกเก้าสาม หกเก้าสี่ สี่เก้าหนึ่ง สี่เก้าสอง สี่เก้าสามและสี่ เก้าสี่จากแนวทางขนมปักกิ่งจ้าพี่น้องผู้ใดติดตามผลงานเพิ่นหรือว่ารอผลงานแนวทางขนมปักกิ่งแคปหน้าจอเป็นแนวทางได้เลยจ้า ทรัพย์ทวีคูณจ้าพี่น้องจ้าผู้ใดรอแคปหน้าจอเลยจ้า สามตัวมาหนึ่งตัวข้างเทิงว่าสั่นงวดที่แล้วสี่เจ็ดเก้ามาเก้าเนาะจ้าน่าจะเป็นหลักหน่วยเพิ่นเนาะจ้าพี่น้อง เก้าเจ็ดสองมาตัวใดตัวหนึ่งน่าจะเป็นหลักหน่วยของทรัพย์ทวีคูณเนาะจ้าพี่น้องส่วนมากเพิ่นจะวงกลมหลักหน่วยไว้เนาะจ้าผู้ใดรอผลงานของเพิ่นชุดนี้อยู่กะแคปหน้าจอเป็นแนวทางใดเลยเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เพิ่นบอกว่าแลนล่างตัวเดียวว่าซั่นจะแม่นแลนล่างถืออกถือใจยายไพศรีคักเจ้านี่เนาะจ้าพี่น้องเพิ่นบอกว่างวดที่แล้วเพิ่นให้เก้าว่าซั่นจ้าพี่น้องออกเก้าสองงวดนี้เพิ่นให้ห้าจ้าพี่น้องก็พิจารณาเป็นแนวทางใดเนาะจ้าพี่น้องเนาะห้าข้างล่างหามาใส่อีกสักตัวหนึ่งพี่น้องจ้า ได้สองตัวล่างเนาะจ้าพี่น้องเนาะถ้าหามากก็คือหาหลักสิบเลยนะจ้าถ้าเลขวิ่งยายไพศรีเขาก็คือห้าหลักสิบเลยเนาะจ้าพี่น้องถ้าเลขดับยายไพศรีหลุด หลุดก็คือมาหลุด มาหลักสิบคือกันจ้ะสองเนาะจ้ะดับสองล่างถ้าหลุดก็คือมาหลักสิบทันทีเนาะจ้ะพี่น้องต่อไปเลยจ้าวัดใจสิบข้างเทิงว่าสันจ้าพี่น้องจ้าวัดใจสิบข้างเทิงก็คือสามว่าสันจ้าจากแนวทางแอสตังพี่น้องจ้าคันหลักสิบข้างเทิงมาถ้าเพิ่นให้สามมาพี่น้องอย่าลืมสามสามเนาะจ้าพี่น้องเนาะก็พิจารณาเป็นแนวทางใดเนาะจ้าเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้อาจารย์อะทุ่งโพว่าสันจ้าเพิ่นว่าเอะเอะหรืออะเนาะจ้าพี่น้องเนาะทุ่งโท ชุดเต็มแลนเจ็ดกับสองว่าสันจ้าพี่น้องศูนย์สองเจ็ด สองศูนย์เจ็ดว่าสันจ้าพี่น้องแล้วก็สองเจ็ดศูนย์เจ็ดและสองศูนย์ยังบ่ตัดดับว่าสันจ้าข้างล่างแล่นหาเนาะจ้าพี่น้องเนาะศูนย์ห้าหนึ่งห้าสองห้าห้าห้าหกห้าแปดห้าและเก้าห้าเนาะจ้าเจ็ดห้าสามห้าและสี่ห้าแล่นหาข้างล่าง ตัดดับ ออกไปเนาะจ้าพี่น้องตัดดับออกไปก็พิจารณาเป็นแนวทางใดเนาะจ้าต่อไปเลยจ้าอันนี้ @เจนจ้าพี่น้องคลิปนี้จะยาวๆแน่เนาะจ้าพี่น้องเนาะผู้ใดเบิ่งจบก็ขอให้เฮงๆรวยๆเนาะจ้าของ @เจนจ้าพี่น้องสามว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าห้าสามเจ็ดสามแปดสามและเก้าสามจากแนวทางของ @เจนผู้ใดรอแนวทางของ @เจนจวดจาดฟาดบึ้มแคปหน้าจอเป็นแนวทางได้เลยจ้า ต่อไปเลยจ้าอาจารย์มานพว่าซั่นจ้าพี่น้อง ข้างเทิงว่าซั่นจ้าพี่น้องแปดสองหก แปดหกสอง หกแปดสองตัวเดียวแคนแคนแปดสองหกว่าซั่นจากแนวทางของแอดมานพเนาะจ้าพี่น้องชุดเดียวแคนแคนแปดสองหกว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะต่อไปเลยจ้าปิดท้ายด้วยควายนำโชคเนาะจ้างวดที่แล้วควายนำโชคให้เก้าให้สองเก้าเนาะจ้าพี่น้องออกเก้าสองข้างล่างเนาะจ้าสองตัวบนล่างมาแล้วจ้าควายนำโชคเก้าสาม เก้าเจ็ด ศูนย์สามและศูนย์เจ็ดจ้าพี่น้องมักตัวใดชื่นชอบตัวใดก็จวดจาดฟาดเบิ่มเนาะจ้า ท้ายคลิปนี้ยายไพศรีก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้าที่ได้เข้ามารับชมรับฟังก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆมีโชคมีลาภสุผู้สุคนเนาะจ้าเนาะว่าจะใดที่ยายไพศรีเว้าบ่ม่วนหรือว่ายายไพศรีอ่านตัวเลขผิดยายไพศรีก็ขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องหลายๆเนาะจ้าเนาะก็ขอให้ เฮงๆรวยๆเนาะจ้ะเนาะยายไพศรีก็ขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้ะที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพศรีมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้ะก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะสวัสดีจ้า